บางคนนี่นะ เกลียดเราไม่ชอบเรา ทั้งๆ ที่ไม่รู้จักเราดีพอ ทรงไรโชว์เพน เกลียดเราตามเพื่อน ไอ้หรอยใหญ่ๆ แล้วยังนิสัยตามเพื่อนอยู่เลย เฮ้ย มาสัมผัสเรามั่งตา ไอ้คนที่เล่ามันไม่ชอบเราอยู่แล้ว มันไม่ชอบเราอยู่ก่อน แล้วก็มันไปเล่าให้สูฟัง สูก็หูเบาจังนะ สูกินข้าวอะกินไรอะ ฮะ สูว่ากินข้าวมั่งนะ กินอาหารให้ครบห้าหมู่ ให้มีประโยชน์มั่ง ได้ไม่เชื่อคนง่ายแรง ไม่ใช่ว่าเพื่อนลากเชือกไปไหนก็ <laughs> ไม่ใช่เพื่อนจูง <laughs> ไม่ใช่ว่าเพื่อนเรียกจุดจุดจุด <laughs> สูไปไหนไรกันแน่ เห็นเพื่อนใช้ง่ายจัง เพื่อนซัดไม้ก็สูไปคาบไม้เหรอ <laughs> เราก็ไม่คิดเลยว่าสูอีทำตัวแบบเนี้ย สูกินข้าวมั่งนะ อาหารดีมีประโยชน์ กินตามที่เราพาไปกินที่นู่นที่นี่ก็ได้นะ โอ้ ได้มีประโยชน์ ได้บำรุงสมองมั่ง ไอ้คนที่มันเล่าสวนมันไม่ชอบเรา ถึงสูออกอาการแทนนั้น ระวังเราอีลุงเอานะ ระวังนะสูเออ ระวังสูอีถูกลุงแทนเพื่อนนะคะ <laughs> มา มา จุ๊จุ๊